คลิปนี้ผมกำลังอยู่ใน map obby ที่ผมต้องกลายเป็นแมงมุมเรตติ้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้อยู่ หนึ่งพันห้าร้อย การเยี่ยมชมถึง สิบหก ล้านกันเลยทีเดียวจะสนุกแค่ไหนไปลองเล่นกันดูครับ พอมาถึง ร่างกายสยองจัดเลยมีแปดขา <laughs> มีคนโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยสยองจัด อย่ามาใกล้ฉัน ฉันไม่อยากใกล้ตัวเองด้วยตามเพื่อนไปครับตามเพื่อนไปให้ทัน ไปทางนี้ใช่ไหมเพื่อน ทุกคน ทำไมมันสยองขนาดนี้ พ่นใหญ่พ่นใหญ่ อ๋อเราต้องไปซ้อมพ่นใหญ่ก่อนนะครับ ฮึบ แล้วไปยังไงเอ่ย อู้ไปอย่างนี้นี่เองอืมเดินไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ไปตรงไหน กระโดดได้ไหมกระโดดได้อีก ฮึบสีเขียวนะครับ เฮ้ย โอเคอ่าพื้นที่ที่มีสีเขียวเราถึงจะสามารถยิงใหญ่ใส่ได้นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆเอ้ยเพื่อนอุ้ยเป็นแมงมุมที่ มีสีสันสดใสน่ารักแมงมุมขาวไปไกลๆเลย อย่ามาใกล้ เข้ามารู เข้ามายังรูตรงนี้แล้วก็ทำการกินเหยื่อนะครับกินเหยื่อเสร็จแล้วเราจะไปไหนต่อ ไม่มีที่ไปแล้ว แค่มากินเหยื่อเฉยๆนะ เดี๋ยวนะ ไปไง กลับไป กลับ มายังที่เดิม <laughs> กลับมาตรงนี้แล้วก็ขึ้นบันไดตรงนี้ ตรงนี้ยิงใหญ่ไม่ได้นะครับ เอ้าตก เอาใหม่ เฮ้ย มันสยองจะจัด โอเคเพื่อนหล่อไปพร้อมกันเพื่อนไปพร้อมกัน เพื่อนน่ารักจริงเชียวนะครับ ส่วนตรงนี้เราจะทำไง โอ้ โหพุ่งมาอย่างเร็ว <laughs> พุ่งมาอย่างเร็วมีเพื่อนคอยเป็นไกด์นำทางให้นะครับ โยก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนี่คืออะไรนี่คือรูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายของแมงมุมตัวน้อยสีเขียว มา มีเพื่อนรอไปด้วยเว้ย ไปด้วยกันเพื่อนไปด้วยกัน <laughs> จึ๊บ อ้าว แล้วไปยังไงต่อเพื่อน ไปไปยังไงต่อ เราไปถึงยิงใจไปถึงนู่นได้ไหม ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะทุกคน อ๋อนี่ไง เจอเลยครับ โยกโยกหมุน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  <laughs> โอเคขอบคุณเพื่อนที่คอยหาทางให้นะครับเราไปพร้อมกันมารักกัน เป็นแมงมุมเหมือนกันรักกันนะ
I love you.
โอเคเพื่อนอ้าว เพื่อนขึ้นมาเร็ว เอ้าเพื่อนออกไปแล้วครับคนที่คอยนำทางให้กับเรา กระโดดไปอีกฝั่ง เว้ยแมงมุมตัวโคตรใหญ่ เฮ้ย แมงมุมตัวโคตรใหญ่ อุ้ย อุ้ยล่วง อุ้ยไหล อ๋อเราต้องชิ่งนะครับ เฮ้ยดูท่าทางจะผ่านยากแล้วตรงนี้ ยุบอ่าผ่านได้ โอเคทำการยิงริบบิ้นฉลองนะครับแล้วก็ไปต่อคนเดียวเฟี้ยวๆงับ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ กระโดดข้ามมา โอ้เขายังมาในท่อสีเขียว ท่อสีเขียวนะ ขึ้นบันไดไปอีกครั้งหนึ่ง ชิบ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  สังเกตดีๆก่อนครับ ยิงใหญ่ไป เฮ้ยเออผ่าน <laughs> นึกว่าจะไม่ผ่านโอเค ขออนุญาตอาบน้ำก่อนอาบน้ำชำระร่างกายอันสกปรกของเรา แล้วก็ค่อยไปต่อนะครับ ยิงใหญ่มาแบบเร็วๆชึบ ฮึบ ต้องโยกโยกเข้าไปให้มันหลุดโลก โอ้ยเกือบไม่รอด เกือบไม่รอดแล้วเราเกือบไม่รอดแล้วเรา ปึ๊บทีเดียวพอไม่ต้องโยกเยอะ โคตรเก่งอย่างเราเรา <laughs> อันนี้ขออนุญาตโยกสักหนึ่งทีสองที เอ้า ล่วง ล่วงมาเจอน้องแมว เดี๋ยวกูกัดซะเลย เล็งดีๆก่อน เออ ปึ๊บ กระโดดขึ้นมาก่อนหนึ่งที ปึ๊บ ปึ๊บ ขออนุญาตโยกก่อนครับ โยกก่อน อืม อึ๊บ ปั๊บ อืมลงมาก่อนนี่ผ่านมาอีกแล้วหนึ่งครั้ง เฮ้ยเออ <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆชึบ ลงมาตรงนี้ แล้วก็ไปข้างล่าง ส่วนน่ากลัวไปข้างหน้านะครับ ส่วนน่ากลัวไปข้างหน้า มันน่ากลัวแล้วจะไปทำไม ขอให้โชคดีอย่ามองลงไป ขอให้โชคดีอย่ามองลงไป เฮ้ยแบบนี้มันเหมือนยั่วยุให้เรามองลงไป โอ้โห สูงจัด ไปดีกว่า ไม่มองแล้วครับ <laughs> โอเคผมกลับไปยังจุดเดิมได้แล้วหลังจากที่ตกไปสักไกล <laughs> หลังจากที่ผมตกไปสักไกลเลย มา มาต่อกันดีกว่า เออโอเคผ่าน ผ่านมาได้อย่างสบายสบายวันนี้คงต้องกระโดดไปใช่ไหม อุ้ยเกือบกระโดดไม่ถึง รถไฟ รางรถไฟที่ขาดแล้ว ฮึบอ่ะ ผ่าน <laughs> ยิ่งใหญ่พุ่งแบบรวดเร็ว จุดหมายก็คือลงไปด้านล่างตรงนั้น เราจะค่อยๆไปนะ ค่อยๆไปนะ อย่าใจร้อนนะครับ ใจร้อนไม่ดี เอ้า แมงมุมสีขาวนั้นแซงผมไปแล้ว แซงไปไกลซะด้วย ผมไม่ยอมหรอก ไปทางไหนไปตรงนู้นชึบมา ชึบตรงนี้อีก ไปไงต่อไปเนี่ย เฮ้ย โยก โยก เออผ่านโอเค เมื่อกี้เราตกไปรอบหนึ่งนะ <laughs> ผมทำการตัดคลิปมาถึงตรงนี้โอเคครับว้าว เรามาถึงตรงนี้แล้วน่าจะเป็นเส้นชัยใหญ่ใน ในด่านแรกหรือเปล่า ปาร์ตี้พิซซ่าที่ เจ็ดร้อย เอช นะครับ ไปไปปาร์ตี้พิซซ่ากันเถอะ ตัวสีขาวนั้นแซงเราไปไกลเหลือเกิน ไปครับ ข้ามสะพานมา กระโดดด้วย กระโดดด้วย ปุ๊บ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  เฮ้ยตอนนี้เพื่อนแซงเราไปไกลมากเลยนะ เข้ามาในยังถ้ำ ใหญ่ไปตรงนู้นแล้วปล่อยโอเคป้าแซงเพื่อนได้แล้วอยู่ดีเพื่อนตก เพื่อนตกไปซะงั้น ชืบ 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 มึงแบบ ยิ่งกว่าทาซานนะครับเพราะเราคือแมงมุมสไปดี้สไปดี้แมน ไปเว้ย จังหวะเดียวพอ จังหวะเดียวพอ ไปเฮ้ยตัวมันสยองจัดเลยใครที่กลัวแมงมุมก็ไม่ควรเล่นนะครับ <laughs> ใครที่กลัวแมงมุมอย่าเล่นเด็ดขาดนะมันสยองเหลือเกินผมเองก็เป็นหนึ่งคนที่ค่อนข้างกลัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่เท่าไหร่นะ มานะครับตรงนี้เราต้องขึ้นข้างบนใช่ไหม ต้องขึ้นข้างบนซิเมื่อกี้ผมลงไปข้างล่างทำไม เฮ้ย จะถึงปาร์ตี้พิซซ่าแล้วหรือยัง มันนี่ไง ต้องโหนไปครับ เอ้ยถึง เย้ <laughs> ทางนี้เลี้ยวขวา เลี้ยวขวามา มีดนตรีเสียงอะไรแปลกๆเสียงคริสตัลนั่นเองทุกคน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือแท่นตีกับลองกระโดดไปบนมัน เงี้ยว <laughs> เอฟเฟกต์ไม่มีครับใส่เอง ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นไปขึ้นต่อ ยังทำต่อ ทำดีทำต่อไป โหนมา ฝั่งตรงข้ามเราไปด้านซ้าย อ้าวเฮ้ยแล้วนี่จะไปยังไงวะเนี่ย เชือบอ่าได้อยู่ <laughs> ได้อยู่แปลว่าได้อยู่ ทำการสำรวจแป๊บ เฮ้ยนั่นใคร นั่นใคร นั่นใคร ใครไปเป็นเหยื่อของไอ้แมงมุม เออ เออโยกหน่อยแล้วกันเอาผมมาผิดทางไหมเนี่ย ไม่น่าจะผิดนะครับ จะไปทางนี้แหละถูกต้องแล้ว เย้ เรามาเจอคนที่กำลังดีดกีตาร์ให้เราฟังอยู่พอดีเลยนะครับ <laughs> ทำการเซฟก่อน กำลังจะปิดนะครับโอเคครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบก็ตามเข้าไปเล่นกันเยอะๆนะครับแนะนำคนที่กลัวแมงมุมไม่ควรเล่นนะครับส่วนคนที่ไม่กลัวก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับรับประกันความสนุกแน่นอนครับแล้วก็สุดท้ายฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องดัมโปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ